สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ในวันนี้เราจังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะคะ เราเรียนกันมาสองเรื่องแล้วนะคะ แรงรับนะคะ และการรวมแรงนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทานและผลของแรงเสียดทานนะคะวันนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ชมนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนตั้งใจดูตั้งใจชมนะคะ แล้วเราจะไปช่วยกันสรุปนะคะ ในท้ายท้ายชั่วโมงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปครูให้นักเรียนดูคลิปนี้ก่อน
เสียดทานและการเคลื่อนที่ของวัตถุ นับว่าเมื่อเวลาที่เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนั้น บางอย่างก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย บางอย่างก็เคลื่อนย้ายได้ยาก เช่น เวลาที่เราออกแรงผลักหรือลากโต๊ะ จะมีความรู้สึกเหมือนมีแรงอะไรบางอย่างต้านไว้ทำให้การผลักโต๊ะของเรานั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก และด้วยแรงผลักอันน้อยนิดของน้องๆด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ยากต่อการผลักหรือเคลื่อนย้ายโต๊ะยิ่งขึ้นไปอีก เอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันนะ สงสัยเรื่องนี้เราคงต้องให้ดร.ปราดไขข้อสงสัยให้เราแล้วล่ะครับน้องๆ สวัสดีครับดร.ปราด อ้าว สวัสดีครับน้องๆ แหม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ว่าแต่วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ ถึงมาหาพี่ถึงที่นี่เลย อ้อพอดีว่าน้องๆเขาสงสัยเรื่องแรงที่มาต้านไว้ เวลาเราลากหรือผลักโต๊ะนะครับ น้องๆเลยอยากจะทราบว่ามันเกิดจากอะไร จึงทำให้การเคลื่อนย้ายโต๊ะนั้นยากมากขึ้น อ๋อสิ่งที่ทำให้การเคลื่อนย้ายหรือการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นยากขึ้น เรียกว่าแรงเสียดทานนั่นเองครับ เอ๊ะแล้วแรงเสียดทานนี่คืออะไรล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นพี่จะอธิบายให้น้องๆเข้าใจเองนะครับ แรงเสียดทานหมายถึง แรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ การออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เท่ากับแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุนั้นไม่เคลื่อนที่ แต่ถ้าออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่มากกว่าแรงเสียดทาน ก็จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ เอ แล้วเราจะทราบค่าของแรงเสียดทานว่ามากหรือน้อยได้ยังไงครับดอกเตอร์ ทราบได้จากปัจจัยต่อไปนี้ครับ ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เราทราบถึงขนาดและค่าของแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับสองปัจจัยดังนี้ คือ ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสและน้ำหนัก หรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น เดี๋ยวพี่จะอธิบายทั้งสองปัจจัยให้น้องๆเข้าใจนะครับ ปัจจัยแรกลักษณะของพื้นผิวคือ ถ้าพื้นผิวเรียบ เช่น กระเบื้อง กระจก พลาสติก เป็นต้น จะเกิดแรงเสียดทานน้อย เนื่องจากพื้นผิวเรียบมีการเสียดสีระหว่างกันน้อย ถ้าพื้นผิวขรุขระ เช่น พื้นทราย พื้นหญ้า พื้นหินกรวด เป็นต้น จะเกิดแรงเสียดทานมาก เนื่องจากพื้นผิวขรุขระ มีการเสียดสีระหว่างกันมาก จึงมีแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้นมากกว่าพื้นผิวเรียบนั่นเองครับ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำหนัก หรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น คือ ถ้าน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุมาก จะเกิดแรงเสียดทานมาก ถ้าน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุน้อย จะเกิดแรงเสียดทานน้อย อ้อ ถ้าอย่างนั้นคนที่มีน้ำหนักมากก็จะมีแรงกดมาก และทำให้แรงเสียดทานมากไปด้วย ส่วนคนที่มีน้ำหนักน้อย ก็จะมีแรงกดน้อยทำให้มีแรงเสียดทานน้อยใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ นอกจากนี้ยังสามารถจำแนกประเภทของแรงเสียดทานตามลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุได้สองประเภท นั่นก็คือ แรงเสียดทานสถิต และแรงเสียดทานจลน์นั่นเองครับ แล้วแรงเสียดทานทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มด้วยแรงเสียดทานสถิต คือ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้น ระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุยังไม่เคลื่อนที่ จนกระทั่งวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ เช่น ออกแรงผลักรถ แล้วรถยังอยู่นิ่ง เป็นต้น ต่อมาคือแรงเสียดทานจลน์ คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เช่น การกลิ้งของวัตถุ และการปั่นจักรยาน เป็นต้น น้องๆพอจะเข้าใจเรื่องของแรงเสียดทานบ้างหรือยังครับ ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่มีกิจกรรมมาให้น้องๆดูนะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้เข้าใจมากขึ้น น้องๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยครับ ก่อนที่น้องๆจะได้ดูกิจกรรมนั้น ก่อนอื่นเราดูก่อนว่าอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมมีอะไรบ้าง ถุงทราย ตาชั่งสปริง กระดาษทราย กระดาษหนังสือพิมพ์ แผ่นกระเบื้อง และแผ่นไม้ครับ กันแล้วครับ ขั้นแรกนำกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษทราย แผ่นกระเบื้อง และแผ่นไม้วางไว้บนโต๊ะ ซึ่งเราแทนวัตถุทั้งสี่ชนิดนี้เป็นพื้นผิวสัมผัสที่แตกต่างกัน ขั้นต่อมา นำถุงทรายมาวางบนกระดาษทราย ใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น แล้วนำถุงทรายมาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์ โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นนำถุงทรายมาวางบนแผ่นกระเบื้อง โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทรายและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น และสุดท้ายนำถุงทรายมาวางบนแผ่นไม้ โดยใช้ตาชั่งสปริง เกี่ยวถุงทรายไว้ แล้วออกแรงดึง สังเกตการเคลื่อนที่ของถุงทราย และแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น โดยดูตัวเลขที่ปรากฏในตาชั่งสปริงครับ ผลการศึกษาจะเห็นได้ว่า การออกแรงดึงถุงทรายบนพื้นกระดาษทราย และแผ่นไม้ทำให้ถุงทรายเคลื่อนที่ได้ยาก แต่การออกแรงดึงถุงทรายบนพื้นผิวกระดาษหนังสือพิมพ์ และแผ่นกระเบื้องทำให้ถุงทรายเคลื่อนที่ได้ง่าย จากการศึกษาทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า ในการออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในพื้นผิวต่างๆ จะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ ซึ่งพื้นต่างชนิดกัน ค่าหรือขนาดของแรงต้านการเคลื่อนที่จะต่างกัน เราเรียกแรงต้านการเคลื่อนที่นี้ว่าแรงเสียดทาน นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มและลดแรงเสียดทานได้ด้วยนะครับ หรอครับ เราต้องทำยังไงล่ะครับ การลดแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ การใช้น้ำมันหล่อลื่น การใช้ระบบลูกปืน ออกแบบพาหนะให้เพรียวลม ลดแรงเสียดทาน แล้วการเพิ่มแรงเสียดทานล่ะครับ ต้องทำอย่างไร การเพิ่มแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ ยางรถยนต์มีดอกยางเป็นลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนทำให้รถยนต์เกาะถนนได้ดี การหยุดรถต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเพื่อหยุดหรือทำให้รถวิ่งช้าลง บริเวณพื้นรองเท้าต้องมีลวดลายเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เวลาเดินไม่ลื่นหกล้มได้ง่าย การปูพื้นห้องน้ำควรใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระเพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทานเวลาเปียกน้ำจะได้ไม่ลื่นล้มนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากได้ดูการทดลองเมื่อสักครู่ทำให้น้องๆเข้าใจถึงความหมายของแรงเสียดทานมากขึ้นไหมครับและก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้พี่จะบอกถึงประโยชน์ของแรงเสียดทานที่เราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้น้องๆได้ทราบกันนะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรามีกิจกรรมมากมายที่มีความสัมพันธ์กับแรงเสียดทานอยู่เสมอเช่น การเดิน การปั่นจักรยาน การสร้างอุปกรณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น รองเท้าที่มีปุ่มยางสามารถเกาะพื้นถนนได้ดี สร้างยางของล้อรถที่มีดอกยางเพื่อเกาะถนนดีป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ มีเบรกรถจักรยานเพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของรถเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่พี่อธิบายเรื่องแรงเสียดทานให้ฟัง น้องๆพอจะเข้าใจกันหรือเปล่าครับ เข้าใจแล้วครับขอบคุณดอกเตอร์ปราดมากนะครับ พูดไปมากมายตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่เรียนในวันนี้กันแล้วครับสรุปแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ ปัจจัยที่ทำให้ทราบถึงค่าหรือขนาดของแรงเสียดทานมีสองปัจจัยคือ ลักษณะพื้นผิวสัมผัส น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้เรียนเรื่องแรง
อ่า จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันสรุปนะคะ อ่าแรงเสียดทานคือ แรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสสองผิวนะคะ พยายามต่อต้านนะคะ ไม่ให้ผิวทั้งสองเคลื่อนที่ผ่านกันนะคะ แรงเสียดทานมีผลต่อการเคลื่อนที่นะคะ คือพยายามต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ค่าของแรงเสียดทานจะมากหรือจะน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของผิวสัมผัส แรงกดวัตถุลงบนพื้นสัมผัส และชนิดของวัตถุที่สัมผัสนั่นเองนะคะะคุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป ในคลิปเมื่อกี้เองนะคะแรงเสียดทานสถิตนะคะคืออะไร คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุยังไม่เคลื่อนที่หรือวัตถุที่กำลังหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะจนกระทั่งวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เช่นออกแรงผลักรถแล้วก็รถก็ยังอยู่นิ่งนะคะอันนั้นคือแรงเสียดทานสถิต ต่อไปคำว่าแรงเสียดทานจลน์นะคะคืออะไร คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น ระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะคะเช่นอะไรคะในคลิปการกลิ้งของวัตถุนะคะลูกกอล์ฟกลิ้งกลิ้ง ลงไปในหลุมใช่ไหมคะการลื่นไถลของวัตถุและการไหลของวัตถุการปั่นจักรยานนะคะเขาเรียกว่าแรงเสียดทานจลน์นะคะ ต่อไป ผลดีของแรงเสียดทานล่ะคะเมื่อกี้เองเขาบอกมาเป็นข้อๆนะคะผลดีของแรงเสียดทานก็คือขณะที่รถแล่นจะมีแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนนะคะ เพื่อทำให้รถเคลื่อนที่ไปได้ตามทิศทางที่ต้องการนะคะยางของรถยนต์ที่จำเป็นต้องมีดอกยางเพราะอะไรคะ ดอกยางของรถยนต์มีลวดลายเยอะแยะมากมายเพื่อรีดน้ำนะคะขณะที่พื้นผิวเปียกไม่ให้ ไม่ให้คั่นระหว่างผิวสัมผัสระหว่างถนนกับยางนะคะ จนทำให้แรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนหายไปจนลื่นนะคะอันนี้คือผลดีของแรงเสียดทานนะคะ ต่อไปผลเสียล่ะคะ ผลเสียของแรงเสียดทานนะคะจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงนะคะจึงต้องใช้แรงมากขึ้นเพื่อเอาชนะแรงเสียดทาน ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานอันนี้คือผลเสียนะคะ ต่อไป การลดแรงเสียดทานทำได้หลายวิธีเมื่อกี้เลยนะคะเช่นนะคะใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นล้อนะคะตลับลูกปืน ล้อเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับยานพาหนะทางบกนะคะเพราะสามารถลดแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสนะคะ เวลาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะใช้รถ รถ เข็นใช่ไหมคะรถเข็นจะมีล้อนะคะช่วยในการลดแรงเสียดทานนะคะ อ่า อะไรอีกคะ ใช้น้ำมันหล่อลื่นบริเวณข้อต่อจุดหมุนและ ผิวหน้าสัมผัสต่างๆอันนี้ จะเป็นการช่วยลดแรงเสียดทานนะคะ อ่า สามนะคะลดแรงกดระหว่างผิวสัมผัสเช่นลดจำนวนสิ่งของที่บรรทุกให้น้อยลงนะคะจะทำให้การลากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยแรงดึงที่น้อยลงอันนี้เป็นการลดแรงเสียดทานนะคะในชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ รถนะคะเรือนะคะที่ต้องใช้ความเร็วนะคะเขาจะออกแบบให้มีลักษณะเพียวลมนะคะเพื่อต้านแรงเสียดทานนั่นเองนะคะเพื่อลดแรงต้านนะคะ ลดแรง ลดแรงเสียดทานลงไปนั่นเองนะคะ นักกีฬาล่ะคะ ชุดกีฬาใช่ไหมคะชุดกีฬาเขาก็จะใส่แบบกระชับกระชับรูปร่างนะคะเพื่อลดแรงเสียดทาน ให้ทำให้คล่องตัวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะไม่สั่งงานนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำความเข้าใจในบทเรียน ของเรื่องแรงเสียดทานนี้นะคะ นักเรียนสามารถทบทวนนะคะอ่านหนังสือเพิ่มเติมของนักเรียนได้ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดนะคะยังไม่สั่งนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะอยากให้นักเรียนทบทวนและตั้งใจนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ